สวัสดีครับสวัสดีกันตอนแลงๆครับผม ก็เกือบห้าโมงครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ มีลมครับผมก็ครึมๆบ่ฮ้อนปานใดครับ ช่วงบ่ายมาเนาะ ไปเฮ็ดทรงผมมาใหม่เมื่อเช้านี้ ทรงเก่าครับแต่ตัดสั้น ก็กำลังเฮ็ดกับข้าวครับผมคือเก่าคือเดิมครับผม กับข้าวเก่าหมกปลาบ้านนี่ก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดต้มไก่ ไก่ต้มเหล้าจีนครับ คล้ายๆกับต้มน้ำปลานะครับแต่ว่าใส่เหล้าจีนดับกลิ่นคาวนิดนึงบ่ใส่ข่าบ่ใส่ตะไคร้เนาะ ก็ตั้งจุดเตาแล้วครับก็ ต้มแล้วล่ะ สักพักละแต่ว่าไฟก็คือต้มน้ำเย็นลงไปเลยครับผมบ่รอน้ำร้อนเนาะ ต้มไปเรื่อย เสียงจากแม่บ้านเย็บจักเย็บผ้าครับเกิดอยู่ วันนี้วันนี้ก็อยู่บ้านเนาะไปตัดผมมาแล้วก็ เคลียร์ ข้างในนิดนึงครับเคลียร์อุปกรณ์ใช้งานนิดนึงอาทิตย์ เพื่อวันจันทร์จะได้เข้าโรงงาน แต่ว่าแน่ครับผมยังบ่ได้โทรไปถามอยู่นะแล้วยัง ตัวแรกก็ใกล้เคียงครับปานนี้เนาะ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวกับข้าวเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเบิ่งไก่เนาะก็กำลังกินบักส้มครับ กินบักม่วงบอกกับบักเชอรี่ เจอสตรอเบอรี่ จิบพริกเกลือส้มแห้ง ไปครับ กับข้าวกับน้ำเขาก็เฮ็ดอยู่หม้องเก่าหม้องเดิมครับผมจุดเตาตั้งอยู่นี่เนาะ ไก่ครับไก่ตัวหนึ่งเฮ็ดมื้อนั้นสองตัวครับต้มตัวหนึ่ง อาหารว่างเฮา มะม่วงเบากับสตรอเบอรี่ พริกเกลือครับ ความสมบ่อย่าเว้าถึงครับผมสมจิตเลย แล้วปักหุ่งไว้ตำครับผม หุ่งก็เป็นหุ่งฮอลแลนด์ครับมั้งนี่เป็นพันธุ์ผสม ตำกินกับต้มไก่ครับ ก็ละครับค่ำๆมืดๆพะนะสิได้กิน ครับผมกะสับแล้วละครับบักหุ่งเดี๋ยวขึ้นไปแช่ตู้เย็นไว้มันกรอบๆจักนิดนึงครับมันเย็นๆกรอบๆเนาะ บักหุ่งมันเหนียวครับ มาเบิ่งหม้อโอ้ไปมาเผาหยังเนาะพู้นเนาะฝุ่น ควันครับน่าสิ เผานามันจะฟังน้ำผุ่นครับมาควันมา เอ้ย หม้อต้มเนาะครับใส่ซีอิ๊วครับจังว่ามันดำซีอิ๊วเหล้าจีน สักพักใหญ่ๆพุ่นล่ะครับจั่งสิได้โอ้ตายตายสิได้ใส่แมสนะครับอยู่ เผาเผายามมื้อแลงลมมาทางนี้ซ้ำเนาะ ครับผมพอดีเติมถ่านใหม่ครับถ่านหมดก็เลยใส่น้ำไปนิดนึงครับไก่เราก็ ใกล้สิได้ที่แล้วครับผมใส่น้ำไปประมาณสัก ครึ่งแก้วครับ เดี๋ยวรอให้ไฟจนหมดนี่ครับเบิดจั่งสิเอาเนาะ แต่ว่าถ้ากินได้บ่กินได้แล้วครับผมก็นิ่มแล้วเนาะแต่ว่าอยากให้มันเปื่อยกว่านี้นิดนึงครับ ลองชิมแล้ว ถ่านก็เป็นถ่านเก่าครับก็น่าสิสักพักใหญ่ๆครับผมอีกประมาณสักสามสิบนาทีก็น่าสิได้ได้เรื่องอยู่ครับ ไฟกำลังติดเนาะ ครับมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับว่า เป็นอย่างไรแล้ว โอ้ยเลือดปัดๆเลยครับ หอมครับใส่เหล้าจีน กับซีอิ๊วดำครับยังออกครับนั่น เดี๋ยวรอไฟครับ ครับผมตอนนี้หม้อต้มเขาก็ได้ที่แล้วครับผมเดี๋ยวสิยกขึ้นไปไว้เนาะเดี๋ยวสิมาย่างเห็ดต่อครับผมลูกก็น่าสิหิวข้าวแล้วไปครับผม น่าจะหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปตำบักหุ่งไปตำบักหุ่งกับตำเห็ดครับผม กับกับปิ้งเห็ดคือเก่าครับผม ปิ้งเห็ดปิ้งหอมกระเทียมคือเก่าครับ จะตำเห็ดเหมือนเดิม วันนี้ไม่ใส่ต้นหอมครับผม เห็ดก็เหลือดอกน้อย สวัสดีกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงครับผมเมื่อคืนก็ลืมปิดคลิปอีกครับผมเฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วก็ นั่งพักแป๊บหนึ่งอาบน้ำครับแล้วก็นอนเลยเนาะ ลืมปิดคลิปครับพามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับมื้อนี้ครับหกโมงเช้าครับผม ฟ้าแดงเลยพระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเนาะ ก็มีงอนฟ้าทางนี้นิดนึงครับฟ้าแดงเสียงนกเสียง สัตว์นงสัตว์น้ำก็ฮ้องกันแซวๆแล้วครับผมกำลังสิออกจาก คอนจากห้องจากห้างเนาะหากินอยู่ไผมันเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศเช้าๆครับผม บรรยากาศลมว่อยๆครับผมคือฝนสิมาเนี่ย ก็สิประมาณนี้ครับผมตอนเช้าๆหกโมงเช้าครับผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับผมแล้วลุกออกมาตีห้าครับ คือเก่าครับผมตื่นประมาณตีสี่ตีห้าตีสี่ครึ่งตีห้านี่ครับเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานก็ตื่นปกติครับเพราะว่านอนตั้งแต่สามทุ่ม มันก็นอนอิ่มแหล้วเนาะ ตื่นเช้าได้เวียกหลายครับผมนี่ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เหลือแต่ผัดผักอย่างเดียวครับ แล้วก็เดี๋ยวเลยไปรดน้ำต้นไม้วานนี้น้ำไหลค่อยครับบ่ได้รดครับรดน้ำผัก มื้อนี้บ่มีหมอกเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะต่อจากเมื่อวานครับเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิได้ขอตัวครับผม โอ้นกเป็ดข้างบน เห็นลางๆครับ สิได้ขอตัวลาไปก่อนครับผม โชคดี มีความสุขครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจนะครับผม พ้อกันคลิปต่อไปเนาะ บรรยากาศในมื้อเช้า โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ